น้ำดื่มสิงห์ส่งฟรีถึงบ้านเฉพาะในเขตพื้นที่บริการ เพียงซื้อสินค้าครบ 500 บาท สะดวกปลอดภัย และประหยัดกว่าด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมาย มีหลากหลายขนาดให้เลือก เหมาะกับทุกโอกาส สนใจสั่งซื้อโทร 02 725 4999 หรือ www.singonline.com น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
หลังจากได้มีการคลายล็อกดาวน์เพื่อต้อนรับการเปิดประเทศผู้จัดแสดงสินค้าก็ได้ผนึกกำลังกันเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาคึกคักกันอีกครั้งค่ะโดยงานนี้เราได้รวบรวมสินค้าแบรนด์ต่างๆให้คุณได้มาช็อปกันแบบสุดคุ้ม ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณเสกภพเทพบุรีค่ะคุณเสกภพสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะให้คุณเสกภพแนะนำถึงที่มาที่ไปของงาน Power Buy Electronic Fair หน่อยค่ะ
สำหรับงานนี้นะครับทาง Power Buy เนี่ยจัดขึ้นร่วมกับ Union Pan นะครับหลังจากการเปิดประเทศอย่างเป็นทางการภายใต้การใช้ชีวิต New Normal ซึ่งงานนี้เป็นงานที่เรารวมแบรนด์ดัง ไม่ว่าจะเป็นสินค้าขนาดใหญ่อาทิแอร์ตู้เย็น แล้วก็มีทีวีรุ่นจอใหม่ๆนะครับแล้วก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็น gadget อุปกรณ์เสริมต่างๆ เพื่อตอบโจทย์ New Normal นะครับ
สิ่งที่พลาดไม่ได้สำหรับงานนี้นะคะนั่นก็คือข้อเสนอสุดพิเศษและก็โปรโมชั่นอยากรู้เหลือเกินค่ะว่ามีอะไรบ้างในงานนี้คะ
ครั้งนี้นะครับเรามอบส่วนลดสูงสุด 60% นะครับแล้วก็ผ่อน
ค่ะ
0% นาน 36 เดือนสำหรับ Top Spender ยังมี Gift Voucher สูงสุด 500,000 บาท แล้วก็มีรับเครดิตเงินคืนสูงสุด
ค่ะ
39,000 บาทสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้ามูลค่า 10,000 บาทขึ้นไปนะครับแล้วชำระเงินก่อน
ค่ะ
4 โมงจะสามารถจัดส่งภายในวันนั้นได้เลยใช่
สุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้คุณเสกภพค่ะเชิญชวนผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะให้มาที่งานค่ะ
สำหรับงานนี้นะครับเราจัดขึ้นเรามีความตั้งใจนะครับแล้วก็ร่วมกับบริษัท Union Pan มีการป้องกันมาตรการโควิด มาตรการเราค่อนข้างเข้มงวดมากจริงๆ แล้วก็อยากจะมอบของดีๆให้กับกลุ่มลูกค้าทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะนอกเหนือจากภายในงานเราจะมีในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้ายังมีในส่วนของโซนเฟอร์นิเจอร์และก็ของตกแต่งบ้านมากมายด้วยมาเจอกันได้ภายในงาน Power Buy Electronic Fair นั่นเองค่ะตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ที่ไบเทคบางนาฮ100 ถึง 101 ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณเสกภพมากๆเลยค่ะ